สวัสดีครับ ผมเด็กชายจิตรวัฒน์ ประหาวันนี้มารายงานข่าวเรื่อง เฒ่าวัย หกสิบสาม เมาหื่น บุกข่มขืนยายวัย แปดสิบหก สลด เฒ่าวัย หกสิบสาม เมาหื่นบุกเข้าบ้านยายวัย แปดสิบหก ป่วยอัลไซเมอร์ที่นอนอยู่แก้ผ้าขึ้นคร่อมร่างหวังเคลม แต่ยายตื่นตกใจร้องดังลั่น ทำให้หลานชายที่นอนอยู่วิ่งออกมาดู จอมหื่นจึงได้วิ่งหนีออกไป ลูกสาวจึงได้เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับเฒ่าหื่นรายนี้ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา วันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าในช่วงวันเกิดเหตุขณะที่ผู้เสียหายซึ่งเป็นคุณยายวัย แปดสิบหก ปี ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้นอนอยู่ในบ้านจู่ๆนายสุพล ซึ่งมีอาการเมาสุราได้บุกเข้าไปทำการล่วงละเมิดทางเพศ แต่คุณยายส่งเสียงร้อง เนื่องจากตกใจทำให้หลานชายซึ่งนอนอยู่ภายในห้องตกใจตื่นและออกมาดู ก็มาพบว่านายสุพลได้แก้ผ้าและขึ้นคร่อมอยู่บนตัวของคุณยาย จากนั้นนายสุพลรีบลุกใส่เสื้อผ้าและหนีออกจากบ้านไปก่อน ที่หลานชายของผู้เสียหายจะได้โทรเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ผู้เป็นแม่ซึ่งเป็นบุตรสาวของคุณยายผู้เสียหายฟัง และเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะติดตามไปควบคุมตัวมาดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำคุณยายไปตรวจร่างกายกับทางโรงพยาบาลนคร ผนวกกับคำให้การของพยาน จึงแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเรา และบุกรุกเคหสถาน และพบว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ สำหรับผมเด็กชายจิรวัฒน์ ประหา ขอจบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ